สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ FC นะครับ วันนี้ทีมงานเราอยู่ที่ อำเภอตระการพืชผลนะครับตำบลโคกจานนะครับ บ้านโนนสว่างนะครับกำลังติดตั้งกันเนี่ย เป็นแผงตัวใหม่นะครับกินโกะ 465 วัตต์นะครับ เป็นแผง Tier 1นะครับ แต่ว่าเป็นตัว วัตต์สูงกว่าเดิม ก่อนหน้านี้เราจะคุ้นกินโกะจะอยู่ที่ 460 นะครับ รอบนี้ขยับมาเป็น 465 นะครับ แต่ ไม่ใช่ bifacial นะครับ เป็นรับแสงด้านเดียวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชม งานติดตั้งกับทีมงานนะครับ เป็นแผงแบบไหนนะครับไป ตัวนี้เป็นแผ่นกินโกะนะครับ แผ่น Tier 1ตัวใหม่นะครับ 465 วัตต์นะครับ แผ่นเขาก็จะนะครับใหญ่นะครับตัวนี้ 465 วัตต์นะครับ แต่ว่าเป็น รับแสงด้านเดียวนะครับ รับแสงด้านเดียวนะครับ ด้านหลังตัวนี้จะทึบมานะครับ ด้านหลังเขาจะทึบมา name plate นะครับ ก็ยังเป็นกินโกะนะครับ Tier 1นะครับ 465 วัตต์นะครับ กระแสอยู่ที่ 10.77 แอมป์นะครับ หรือว่า short circuit อยู่ที่ 11.59 นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ตัวนี้จากขอบถึงขอบนะครับ อยู่ที่2เมตร18เซนนะครับ เดี๋ยวดูด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านกว้างด้านนี้ ด้านนี้จะอยู่ที่103เซนนะครับ ก็ แผ่นใหญ่พอสมควรนะครับ สำหรับกินโกะ 465 วัตต์นะครับ เซลล์ นะครับ เป็น multi busbar นะครับ เป็น PERC cell แล้วก็ half cut cell นะครับ รวมทุกเทคโนโลยีในแผงนี้นะครับ ตัวปั๊มนะครับ 750 วัตต์ตัวอ้วนนะครับ กับบอ4นิ้ว ตัวเกือบเท่ากันนะครับ 14.5 คิว ท่อตรงนี้ออก 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวดูจะลงได้ไหม อันนี้ลงไป 4 ท่อนแล้วนะครับ นี่ท่อนที่ 4 ก็ลงได้สบายๆนะครับ บ่อ 4 นิ้วกับปั๊มตัวอ้วนนะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับ <laughs> เป็นบางบ่อนะครับ ที่ลงได้ถ้าบ่อ 4 นิ้ว ท่อนสุดท้ายนะครับ ท่อนที่ 7 นะครับ ตัวนี้ ลงได้สบายนะครับสำหรับบ่อ 4 นิ้วบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมน้ำทีนี้ มาดูบ่อนะครับ บ่อกับท่อนะครับนี่ ขนาดนี่ท่อ 2 นิ้วนะครับ กับบ่อ 4 นิ้วนี่ฝาตัวนี้ 6 นิ้วนะครับ ลองเทียบสเกลกันดูนะครับ เวลาดูนะครับ เริ่มทดสอบน้ำกันนะครับ แรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ 4 นิ้วลงปั๊ม 750 วัตต์แฮนดูโร 14.5 คิวนะครับ น้ำพุ่งกระจายเลยนะครับย้ำกันอีกทีนึงนะครับ เป็นบ่อ 4 นิ้ว 35 เมตรนะครับ เราหย่อนท่อ 2 นิ้วตลอดนะครับ 7 ท่อน 28 เมตรนะครับ น้ำก็แรงดีนะครับ แรงดีเลย แผงด้านหลังนี่ 3 แผงเป็นกินโกะตัวใหม่ 465 วัตต์นะครับ แรงแค่ไหนดูที่น้ำนะครับ ดูที่น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่กันจนใสนะครับ เดี๋ยวมาให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวดูที่หน้าเครื่องนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,010 วัตต์นะครับ โดยประมาณโวลต์อยู่ที่ 131 นะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ 3,860 นะครับ กระแสอยู่ที่ 7.7 แอมป์นะครับ ก็ตัวนี้เป็นกำลังของจินโกะนะครับ 460 วัตต์นะครับ 3 แผงนะครับ ที่หน้าบ่อเลยนะครับ ลองมาสักพักหนึ่งน้ำไม่ขาดนะครับ ทีมงานก็เริ่มเตรียมเก็บสายไฟเทปูนกันนะครับ ท่อ 2 นิ้วนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับเต็มๆเลยนะครับ น้ำไม่แผ่วนะครับ แรงต่อเนื่องนะครับ แต่ยังไม่ใสเนาะ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แรงดีไม่แผ่วนะครับ อันนี้ทดสอบตอนจะส่งมอบสุดท้ายท้ายสุดนะครับ งานท่อสายไฟก็เก็บไปเรียบร้อยนะครับ งานตู้ control ของเราก็เรียบร้อยนะครับ ตัวแผงนะครับ มาส่อง control นะครับ เก็บท่อร้อยสายสีเหลืองมานะครับ เรียบร้อยสายดินใส่เรียบร้อยนะครับ เป็นบ่อ 4 นิ้วที่น้ำแรงมากนะครับตอนนี้ อยู่ที่ตระการพืชผลนะครับ เรียบร้อยนะครับ งานติดตั้งของเราวันนี้นะครับ ที่ตระการพืชผลนะครับบ่อ 4 นิ้วนะครับ 14.5 คิว กับกินโกะ 460 วัตต์นะครับ สวยงามนะครับ 465 วัตต์ 3 แผงนะครับ ก็สำหรับ FC ที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเราได้ที่ 0850150915 นะครับ ขอบคุณครับ จบสมบูรณ์แบบเลยนะครับบ่อนี้ บ่อเล็ก 4 นิ้ว แต่ท่อออกใหญ่ 2 นิ้วนะครับ นานๆเจอบ่อแบบนี้นะครับ ลงง่ายน้ำแรงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องชื่นชมกับทีมเจาะนะครับ ที่เจาะไว้นี้เจาะได้ดีมากนะครับ 4 นิ้วไม่มีลดเลยนะครับตลอด ก็ขอบคุณ FC ที่ตระการพืชผลนะครับสำหรับงานนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ